ครับสวัสดีครับพี่น้อง พยายามตุ้มปลาขาวอีกแล้วครับน้ำไหลแห้งครับ น้ำขุ่นแล้วก็ไหลแห้งครับ ยามไปละสองลูกครับพอดีลูกสาวโทรมาครับ ก็เลยบริทายพี่น้องมาเบิ่งกันครับสองลูกก็ได้คือเก่าแล้วครับพี่น้อง มาลุ้นกันลูกต่อไปครับ ลูกนี่บ่ค่อยเขามันนี่สิเขาบ่ครับ เขาบ่เกินหกเจ็ดตัวตัวน้อยๆครับ มันเขาบ่ดูตรงไหน อ้าวมันเขาครับ เขาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ไปใช่แล้วครับ ไปไทยมักนำคุณยิ่งน้อยครับ เขาอยู่ สำหรับพี่น้องที่คอมเมนต์มาว่าให้ผม ใส่ตุ่มบนบกให้เบิ่ง ก็ รอเบิ่งด้วยครับเด้อ ผมยามตุ่มดีก่อน วันที่เป็นแปนจังหน่อยก่อนครับ ยามมาละสามลูก สิประมาณสามสี่โลแล้วพี่น้อง สำหรับไม้นี่ วันนี้ก็น่าใส่แล้วพี่น้องนี่ นี่ครับ เป็นน้ำวนครับ น้ำที่ไหลมาผ่านมาพี่ครับแล้วก็น้ำวนก่อนครับ เป็นตะไคร้ครับแต่ว่ามืออื่นครับผมสิใส่มือนี้วันใส่ครับ มันน้ำโมวนถ้า เป็นหมองคดหมองน้ำไหลเอื่อยๆจักหน่อยหนึงบ่ไหลแห้งทอฝั่งหนึงนั่นก็ใส่ได้ครับพี่น้องน้ำไหลเอื่อยไหลค่อยๆนี่ ใส่ได้เลยครับ แห้งดีครับ เป็นน้ำไหลเอื่อยดี เพราะว่ากินเหยื่อเฮามันสิส่งไหลลงน้ำน้ำปลาลอยหากินปลาอยู่ทางใต้น้ำเนี่ย ถือกินแล้วสิ ลอยน้ำกินเข้ามาครับลอยน้ำกินอาหารเข้ามา จะได้ได้กันพี่น้อง นี่ครับที่น้ำบนนี่ครับเป็นตู้ลุกเข้าไปครับ ฟังมันโดดมันสั้น มัน พังลงครับมันเป็นตู้ลุกเข้าไปครับเป็นน้ำบน เป็นหมองน้ำบ่ไหลครับ ปรับพื้นที่ใส่เรื่อยๆ โดนเขาบ่เขาใส่เบิ่งจักสองสามมือครับพี่น้อง อาจจะมองเหมาะไม้ดีๆแล้วก็ใส่เบิ่งจักสองสามมือเขาบ่ดูบ่เขา นครเขาแต่มือแรกด้วยครับพี่น้อง นี่ครับ ไหนซ้ำเหนียวพอดีเขางามเลยพี่น้องเลย ปลาจมมันย่องก็ตาย สามขีดสี่ขีดห้าขีด มาหลายแต่ โลกวัวสองโล ตามอยู่สันครับ ปลาที่เขาหลายครับ ครับเขาทุกลูกเลยเหรอพี่น้อง เดี๋ยวมาทั้งหมดหาลูกนี่พี่น้อง สี่ลูกหาลูกนี่ เนี่ยผมบ่ค่อยอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ ไปได้ห้ำมาเป็นห้ำสมข้าวเจ้าครับห้ำแก่หน่อยจักหน่อยไม่บ่อยู่ปานไหน แต่ก็เขาอยู่ครับ ไปซื้อห้ำมาใหม่มื้อเช้านี้ เป็นห้ำคน ทำความสะอาดออกครับ ถ้ามีดินตมดินหยังเนี่ยสิก็ลูบออกครับ พักพื้นที่สีอย่างนี้จักหน่อยก็ได้พี่น้อง หาบหาบด้วยก็ได้ นี่ครับ สำหรับน้ำนี่ไหลลงไปสิครับ เวลาเขาตั้งตุ่มครับ ตั้งเอียงซ้ำนี่ครับปากง่ายทั้งนี้ครับ เอียงลงน้ำน้ำไหลครับ เอียงแนวนี้ก็ได้ครับ กะ ไม่รักเขาซักครับ นี่ครับ ซักไว้สี่ครับ ถ้าเป็นสามหลักกะซักทั้งหลังตุ่มนี่หลักหนึ่งครับ แล้วมามัดใส่กันครับ กะสีลักษณะลักษณะนี้แนวนี้ครับพี่น้อง พยายามเอาออกให้มันเกลี้ยงกับหาเป็นแปลนครับ ก็ใส่ประมาณนี้ครับพี่น้อง พี่น้องเห็นสัตว์บ่เนาะ นะครับ ในลักษณะนี้ครับให้ปากง่าเพียงแล้วก็บินเลยครับ ถ้าใส่ตรงแบบนี้ น้ำไหลมาจังสีมันสีมันเสียให้หน้าตุ่มนี้ อันนี้น้ำแห้งครับ พัดหน้าตุ่มเขาเดไปครับ แล้วก็ใส่เอียงลงนิดนึงครับปลาเขามามันก็สีน้ำไหลอย่างสีมันก็สี ลองเขาอย่างสีครับ บันพี่น้องเคล็ดลับมันคือ มองไหนเขาเบิ้งเบิ้งแล้วเขาข้ามเบิ้งปากง่านะครับมันเป็นผงลงครับจ่อไต่ไต่ตุ่ม มันจ่อไต่ตุ่มแบบนี้ครับ มันจ่อใต้ตุ่มแต่ว่ามันจ่ออยู่ซื่อจังซี่ หรือสิจ่ออยู่พี่ มันเป็นผงแล้วกูกันนะพี่น้องแต่ว่าปลาในตุ่มเฮามันบ่หลายบัดนี้เฮาหันปากตุ่มใส่ครับสมมุติว่ามันจ่ออยู่ข้างนี้เฮาหัน หันปากตุ่มมาเบียดกับหลักเลยครับ หันปากตุ่มมาใส่หม่องปลามันเด่นคักๆนี่ครับ ปลาก็สิเข้าครับเพราะว่าปลามันจ่ออยู่พี่แต่ว่าปากเฮาหน้าเฮามันอยู่พี่ เฮาก็ค้ำๆมือครับพี่น้อง เทคนิคมันก็ส่ำนี้แหละครับ คือสิพอเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเบิ่งเฮ็ดหาเบิ่งครับพี่น้องสนใจหยังก็ข้องใจแนวใดก็คอมเมนต์มาถามผมครับ เดี๋ยวผมเฮ็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งกันครับ ลักษณะ ตั้งตุ่มก็คือผมเฮ็ดให้เบิ่งนี่แหละครับพี่น้อง ก็อวย อวยง่าลงทางน้ำเลิกแล้วครับอวยง่าลงทางพี่ เจ้าก็เสียงเสียงลงทางเลิกแน่นี่ หันปากง่าลงไต่ด้วยครับพี่น้องถ้าใส่ฟังเขาจังหันเสียงเสียงคือผมว่า โอ้ มีแต่ขี้ผมครับมีแต่อันนี้ครับใบไม้เศษไม้ครับ ขี้เหอะขี้เกียไหลมาหลาย แต่ว่ามีปลาตะเพียนหน่อยเขาตัวนึงครับ ปลาตะเพียนหน่อยครับ น้ำไหลแห้งปลา ใบหมอกใบไม้ปลิวมาน้ำครับมาวนเขาปากง่าตุ่มครับ นี่ครับปลาตะเพียน ปลาหลายๆกับเขาหลายคือกันครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ประมาณสองโลครับ ยามตุ่มคำแน่ครับพี่น้องมื้อนี้ไปหาเห็ดครับ เห็ดสามดอก เห็ดปวกสองดอกเห็ดงูกดอกหนึ่งครับ ครับขอแน่ตัวร้ายครับ ลูกนี่เขาซ้ำอยู่แล้วครับเยี่ยม เราไปเรื่อยๆครับ ยามสมือใดสมือพี่น้อง ผมมักแบบนี้ละ เขาทุกลูกทุกลูกแบบนี้ ก็ได้หลายเองนะครับ